มีอีเว้ย
มีเฮ็ดได้ทุกอย่างเนาะบักดรีมเนาะ
แฟนมาอยู่แป๊บเดียวเลย
หมอนี่เก่งเว้ย
แฟนไปเวียงแป๊บเดียว
นอกใจแฟนก็เก่ง เฮ็ดอีหยังก็ได้เบิดนะเว้ย
สบายดีสบายดีท่านผู้ชมสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เขาก็ยังอยู่ท่าแต้งนะทุกคน ท่าแต้งฟาร์มรีสอร์ท สำหรับไผที่มานี่แมนคันสำหรับไผที่เซาห้องอยู่นี่แมนเวลาขี่เป็ดนี่แมนขี่ฟรีนะทุกคน คือเมื่อนี่ก็เป็นคู่เป็นคู่เลยเนาะ คืออ่าคำชี้กับขี่กับสาวหน่อย อาก้อยกับคู่กับแฟนอาเมโก้กับกับเมียนิต้ากับกับอ่าเอล่า บอดิมก็เปิดตู้แฟนใหม่อืม แฟนบอยู่แฟนแบบ
มีกันเด้อ
ไปเวียงอ่ามือเดียว ก็จะเปิดตู้แฟนใหม่เลยเดี๋ยวใส่เบิ่ง โอ้ โอ้ หวานเถอะเด้ คู่นี้ คู่นี้นะหวาน โอ้ มีอีเว้ย
เด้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 
ฮะ เด็กคู่นี้เด้
กูนี่บ่หวานปานใด
คู่นี้ คู่นี้ก็หวานคือกันคู่นี้นะหวานน่ะ นี่
เด้
นี่ อ่า เบิ่งคู่คำสีกันนะทุกคนเนาะ
ขี่สลิงกับขี่พี่เด้เด้ แต่เลยเป็นสลิงว่ะ
เขาออกเลยที่
เด้เด้เด้เนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งคู่คำสีกันเนาะ โอ้ยคือหวานเถอะวะ โอบในที่เดี๋ยวเราก็ตก
คนหมาน
คนหมานโว้ ปรอกอยู่ไปเลยโอ้ยกี่วันนี้บอกกบบ่มีคู่เนาะ ฮะ ไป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  สิพาไปเบิ่งไปเบิ่งคู่คำซีเนาะทุกคนใช่แล้วว่าคู่คำซีวะ ใช่แล้วว่าคู่รักวีออสวะ เดี๋ยวไปพูดเดี๋ยวไปพูดอีนั่งมากอดกันอยู่นี่อยู่
ปูนวีออสสีแดง
ขี่เป็ดขี่เป็ดนะทุกคนเนาะบรรยากาศจากวาดีขนาดนี้นี่เหมาะสำหรับการขี่เป็ด คู่นี่ก็ตึงกันอยู่เนาะ ใช่แล้วว่าคู่วีออสวะ
บอแล้วคือ
นิต้านิต้าดิคู่นิต้า เบิ่งคู่รักวีออส เป็นครูเป็นครูไปเลยนะทุกคนเนาะบรรยากาศดีเลย เป็นสวนอาหารเป็นหนอง เหมาะสำหรับการมาเที่ยวพาครอบครัวมาหลินมาพักผ่อนอืม เนี่ยครูคำชี้เอิญคำชี้ไว้ เอิญคำชี้ เรียกพูดเรียกพูดเรียกพูดไหม เรียกพูดเรียกไปพูด
จ้า
เรียกไปพูด เราไปก่อนกันอยู่เนาะ ไปขี่ไปตามกันแบบรถซิ่งเลยนี่ เอาไปตามเขาไปตามเขา ไปตามเขาไปตามเขาได้
หอนเด้
โอ้ ฮะ
สี่ช่องวายยูทูบเบอร์กกอก
<laughs> คักเด้ นิต้าเด้ ครูนิต้ากบบ่มีครูเนาะ
อ๋อสบายดีเนาะ
ย่างขี่ผู้เดียวบ่มีครู กูนี่กูเมื่อแล้วคนเขาขี่เป็นครูเบิดที่
เนาะกูก็ว่าอยู่
แต่เมื่อแล้วผู้ด้านหลังกันอีกผู้ ฟังไปสามคนเนี่ย ขี่เรือกันเป็นปุ้มปุ้มกันอยู่ไม่ใช่ได้วะ ไปบ่ ปะพอแล้วปะ
เอาเลยเนาะ
ไปกินลำปะ
กินข้าวเนาะ
โอ้ อ้าว เอาสิพ่อนะทุกคนเนาะเนื่องจากว่ามันปวดขา คนเรียกผู้วันหน้า ประกาศประกาศเนาะ ครูบอดีมครูบอดีม เอาเอาเปลี่ยนแล้วเนี่ย ครูเปลี่ยนแล้ว โอ้ ขอประชาสัมพันธ์เนาะถึงทุกคนที่อ่า กำลังอ่าอกหักในมือนี้เนาะ
ว้าว
เอาเอาเอาไหนที่เอา อ่านะเนี่ย
เอ๊ะประกาศเด้อ เป็ดสองคันนะเขามาฟังเด้อ เขาเจ้าสิจุลบาท อยากเด้ออยากเด้อ นับไปยังเด้อประชาสัมพันธ์บ่าวดีมกับบ่าวก๊อฟเด้อ ว่าเขาเป็นจริตกันด้วย เออเปลี่ยนครูเลยบ่ คากาลิดา ตาสะอาน สะอานเด้ สะอานแหงป้าสองสองอีกด้วยเว้ย
โอ้เห็นที่บ่จักอะไรเพิ่นได้โอ้ขอยืมหน่อยนะ
เอ้ เห็นคือมาจักกันนะ เห็นคือมาจักกันนะ ถามว่ามากกับบ่าวดีมบ่
ไปสามกันปุ่ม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 เลย
ไปสาม เมื่อคืนนี่เป็นจังได เหมือนบ่
ไม่ออกนะ
ไม่อากไม่อาก ระวังเด้อระวังเด้อคนสิตัวเจ้าเด้อ บ่าวดีมระวังชาวปั๊บมาเด้อ โอ้พวกนี้มีเฮ็ดได้ทุกอย่างเนาะพวกนี้เนาะ
แฟนไปอยู่แป๊บเดียวเลย
หมอนี่เก่งเว้ย
แฟนไปเวียงแป๊บเดียว
นอกใจแฟนก็เก่ง เฮ็ดอีหยังก็ได้เบิดนะเว้ย เป็นเบาดีมเนาะมึงเปลี่ยนสื่อซะ ให้บังดีมเปลี่ยนสื่อซะ เปลี่ยนสื่อจังได้เว้ย
ฮะ
สื่อบังดีมใหม่
ยังวะ
ซื้อไม้มัน
ซื้อมันบ่
อืม เอาแบบได้ทุกอย่างนะ
ใช่
สื่อได้เว้ย ตั้งไว้ไว้แน่มันสิขาดเกิน
กูก็ขึ้นบ่ออกคือกัน
แอะขึ้นมาปืนสิมาตอบ นิดอะไรเนี่ย
นี่
ใช่
โอ้สื่อเพจห้องเพลงคักเลยเนาะ
นี่นี่นี่ กลัวไปเรียนบุญบังไฟอะค่ะกลัว
โบราณว่าให้สื่อกันไป เอาไปเซียบ้านทะเลอยู่
วันนั้นมันสิขึ้นทุกมือ
ห้องซะกันเนาะ
เอาเขาเสียบ้านเนี่ยเขาเอาอะไรไป
ทุลโค
เขาบอกว่าสู้ๆ
เอ้ยตัวมันถอดเอาได้เลยจับขึ้นมาถึงนี่สายพายเด้อ
อันนี้อะไร
โอ้
เขาพายเขาก็ขึ้นมาว่าอยู่เทิงเด้
เอออันนี้นะ
แล้วตำรวจเปล่ามาจาก
นะ
ดี
ถ่ายเป็นมุม
อ่ะ
นะมันเปิดเด้ออนเด้
ฮัลโหลฮัลโหล
ยังยังบ่บ่อย
ฮัลโหล
Yeah, but you didn't. All you did was pedal.
ตอนนี้ก็ตัดภาพมาทีมือใหม่เนาะทุกคนเนาะ มันต่อคลิปอ่าเฮือเป็ดเด้อตัวนี้นี่ สีพาทุกคนมาย่างเลาะพาอุปุ้ยมาย่างเลาะเนาะมึงจะอยากได้ดินอยู่นี่ โอ้ดินเผิงอากอยเด้อนี่เด้ บ่มีทางเขาอยู่เผิงอากอยเป็นดินแบบดินดินตายไปเลยวะ มันมีดินเขาได้อยู่นี่ของเพิ่นกะ ช่วยเขามาเฮ็ดเฮือนต่อไปเมื่อหน่ะมันก็ตั้นทางนี่
แม่น
ตั้นนี่ น่ะก็เป็นดินเขาอยู่บ่น่ะกะ บ่มีทางโอ้ดินบ่เพิ่งผู้ที่เคยทางเที่ยวเลย เบิ่งเอาเด้อบ่เพิ่งเด้อดินเจ้านี่ เขามาตัดเฮ็ดทางเที่ยวเลยนี่ นี่มันจะบ่อนถมเนี่ยดินมันถมต่ำโพด นั่นก็เป็นดินเขาตัวน่ะบัดนี้ ดินมาพอดีแบบนี้แหละ อ้อมมานี่อ้อมมานี่อ้อมมานี่กว้างเติบจะมันเป็นจังไดนะดินมันก็ได้ แต่นี่ยาวไปพุ่นเด้ แล้วก็โค้งสัตว์ไปพุ่นแล้วก็โค้งมาพี่
ฮะ
ดินเป็น หูหัวใจเลยนะ เออแม่เป็นหูกลางหัวใจดินมาพุ่น ต่อกันเนาะ ผิดกันกับเพื่อนหลังนี่ตลอด เพราะว่าทางมันเป็นดินเขา
แม่น
เขาก็ไม่ให้เที่ยวนี่ เขาไม่ให้อะไรอีก ดินมันซื้อมีแต่ เก้าสิบปลายล้าน ก็น่าจะตกอยู่ประมาณ เก้าสิบล้านตกอยู่แต่ว่า คันตกเป็นเงินดอลลาร์ก็ สี่พัน สี่พันเนี่ยสี่พันปลายสี่พันนี่แหละ
แต่ตัวนี้คือก็จะอยากได้แพงแท้ ข้าง
ตัวใดก็
ข้างข้างๆของน้องนี่ ข้างๆดิน
ตัวนี้มันตัวนั้นมันเป็นดินนะโครงการเขาดิ
อืม
ดินโครงการของพวกนี่แหละมันจะมีไฟนั่นนี่เขานำดิ เขาซื้อมาขายต่อนะตอนนั้นมันก็ซื้อมีแต่เจ็ดสิบล้าน ซื้อมีแต่ สามพันสามพันมานี่เขาก็มาขายต่อ เขาซื้อแล้วเขาขายต่อมัน ตัวนั้นก็เขานี่ตัวนี้ก็ขายกันนี่ดินตัวนี้ ซ้ำกันห้าแสนบาท
อืม
สิบสี่สิบห้าพัน เฮือนหลังน่ะงามขนาดถูกหลังบักใหญ่เป็นเฮือนใหม่ทรงใหม่
แม่น
เฮือนเขามาปลูกอ้อมเบิดนะทุกคนอยู่แถวนี้ ต่อคลิปตัวนั้นเลยเนาะเบาดีมก็มานอนนี่กับแฟนใหม่ สำล้อสกายแล็บเพิ่นก็อยู่นี่นะ บรรยากาศมาเบิ่งดินเนาะมึงเดี๋ยวต่อไปมื้อหน้า โอ้คันไปซื้อในเห็ดขางกันแน่นี่ เจาะหัวหากันเลย ดินเขาก็จะยาตำก็เดี๋ยวนี้ เบิ่งสกายแล็บเบาดีมเนาะทุกคนเนาะ พอมาแต่ถ่าแตงถ่ายคลิปอันนั้น คลิปอันนั้นไม่กัดโบยาวไปได้เนาะ ก็เลยมาต่อคลิปนี้เลยซะ เพราะว่าพวมไหลแล้วจนเสาตัวนี้ พระอาทิตย์ก็บ่เห็นว่าซันเซ็ตก็บ่เห็นว่า
แม่น
มันมันมันขึ้นแล้วนี่ตอนมันคาดนี่ตอนจังหน่อยก็เห็นขึ้นมาอีกแล้ว นอนได้ดาดกันไปสิบคน
Yeah, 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 yeah.
รถเบาหมามาสกายแลบเบาดีม อันนี้ก็รถเบากบเนาะ เบากบมานอนนี่ มีแต่คนมานอนนี่เบิด นี่รถเบากบอีกมันเป็นเฮือนส่วนรวมเลยนะนี่ รถเบากบรถเบาดีมรถเบาโย แล้วก็รถเบาหม่ำ ลักรถมันไปเสื่องวะมันออกมาบ่เห็นเฮาก็เฮ็ดตีนอนเลย ให้เลยบ่จ๊ะ
มาเดียม มาเดียม
มันก็เข้ากันกับมันได้สำล้อคันนี้
เอากันนี่
เข้ากันกับมันขนาด สีบวก ได้คอนเทนต์หลายเลยกับซาเล้งตัวนี้ก็ได้
มาเดียมจะมาแฟนมาแน่นอน
มื้ออื่น เดินทางไปหาแฟนมื้ออื่น
อาชีพเสริมอะยูทูบเบอร์ก็คือแลนรถเนาะ
แบบ
แลนรถ
กรณีที่คลิปไปบ่หลายก็อาชีพเสริมตัวนี้ก็แล่นล้อ เอาทุกคนเนาะคลิปนี้ก็จบเลยเนาะเพราะว่ามันมันต่อจากคลิปหาอันนั้นเด้ มันถ่ายมันบ่สุดจักเทื่อ ต่อจากคลิปจะไปหลินเป็ดพู้ นี่เบิ่งที่พู้ปานหานอาหารนั่นนี่ เบียร์ครบสุด เหล้ายาปลาปิ้งครบสุดเอ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะ
ขาพวกพวกตรงนะ
แม่น